ผมสิมาบอกวิธีการใส่ปุ๋ยนะครับ กับองุ่นที่ เฮาสิเริ่มเปลี่ยนสี อายุเขาต่อใดนะครับเดี๋ยวพี่น้องได้เบิ่งครับ นี่คือองุ่นสายพันธุ์สกาลอตตาครับ ซึ่งเป็นองุ่นแดงครับพี่น้อง อายุของเขาประมาณตอนนี้ก็คือ 45 วันครับ 45 วันนะครับ ได้ประมาณนี้ครับ บางช่อก็จะออกมาเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ออกมาตามหลังครับ โดยภาพรวมเขาก็จะประมาณนี้ครับ ช่วงที่เขาดูแล ที่เขาออกลูกเล็กเนี่ย เขาก็ต้องฉีดยากันเพลี้ยไฟเนี่ยครับถ้าเพลี้ยไฟลงเนี่ยครับลูกเขาสีลายประมาณนี้ครับ นี่ครับเป็นลายๆจังสี่ครับ มันจะเฮ็ดให้องุ่นเขาเสียหายนะครับ แล้วก็ที่มีส่วนหนึ่งก็คือแมลง เขาเอิ้นว่าแมงสร้างงอบครับกินข้างในครับ เขาจะกัดหน่วย นะครับ ช่วงนี้เขาก็สิฉีดยาอยู่ครับ แต่ว่าเขาก็สิมีช่วงเขางดยาให้ขาด แล้วก็ให้มันปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะครับสิบ่มีสารตกค้างประมาณนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเขาก็สิมาฮู้นะครับ ว่าองุ่นแต่ละช่วงนะครับ เขาสิใส่ปุ๋ยอหย่างแน่ ในช่วงที่เขาจับเม็ดครับ จับเม็ดก็คือเท่าหัวไม้ขีดเนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยนสูตรปุ๋ยเป็นสูตรเสมอครับ 15 15 15 ทางดินนะครับ หรือว่า 16 16 16 นะครับ อันนี้ทางดินนะครับ ต่อไปนะครับเขาสิเปลี่ยนสูตรปุ๋ยเป็นสูตรปุ๋ยหวาน นะครับ สูตรที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็คือสิเป็น 13 13 21 นะครับ ตอนลูกองุ่นเขาสิเริ่มเข้าสีนะครับ ที่สั่งน้ำตาลสั่ง เนื้อ หลายๆนะครับ นั่นแหละครับ ช่วงที่เขาเริ่มเข้าสีเนี่ยเขาสิเปลี่ยนสูตรปุ๋ยทางดินอีกทีนึงครับ ทางดินอีกทีนึงก็คือว่าใส่สูตร 13 13 21 นะครับ พี่น้อง อันนี้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้ศึกษาได้เบิ่งนะครับ แต่ละช่วงขององุ่น สำหรับคลิปนี้ผมก็สิบอก แนวทางในการเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะครับ สำหรับที่เขาพุ้นกิ่งใหม่ๆ แล้วก็เริ่มสิเห็นช่อ หน่วยเขาออกมาท่อหัวไม้ขีดเนี่ยเขาเปลี่ยนสูตรปุ๋ยเลยนะครับ เป็นสูตรเสมอนะครับ หลังจากนั้นสักระยะหนึ่ง ลูกเขาเอาลูกองุ่นเขาเนี่ยสีเข้าสีนะครับหน่วยใหญ่เริ่มสีเห็นเป็นสีแดงชมพูอมชมพูนี่ เขาก็มาเปลี่ยนสูตรปุ๋ยเป็น 13 13 21 อันนี้คือทางดินนะครับ ส่วนทางใบ ประมาณจากเดือนหนึ่งนะครับ เขาก็สิให้ปุ๋ยหวาน 7 17 37 นะครับ อันนั้นคือ เริ่มสิเข้าสีแล้วเขามาเริ่มพ่นปุ๋ยหวานกันนะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับ การให้ปุ๋ยขององุ่นแต่ละช่วง นะครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้ ติดตามกันอีกเที่ยนึงนะครับ ขอบคุณครับ